สวัสดีครับ เมื่อเรามา จัดตารางสอนนะครับ ต่อจากคราวที่แล้วนะครับ คราวที่แล้วของเราเนี่ย เราเปิด โปรแกรมมาเพื่อจัดตารางใหม่นะครับ เพื่อจัดตารางใหม่ทั้งหมดเลย เปิดขึ้นมาแล้วโปรแกรมก็จะล็อกคาบกิจกรรมไว้ให้ ก่อนเป็นเบื้องต้น แล้วเราก็เข้าไปล็อกคาบ ล็อกคาบของครูที่เราต้องการจะล็อก หรือของนักเรียนที่เราต้องการจะล็อก หรือของห้องปฏิบัติการที่เราต้องการจะล็อกไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะจัดอัตโนมัติ เราก็ คลิกที่ปุ่มลงคาบคู่ตัวนี้นะครับ โปรแกรมก็จะ ลงคาบที่เป็นคาบคู่ให้เราก่อน ตามการลงทะเบียนวิชาเรียนไว้นะครับ ว่าวิชาไหนเป็นคาบคู่นะครับ เราก็ไปเลือก เมื่อลงไปเสร็จเรียบร้อย โปรแกรมก็จะบอกว่าอาลงได้เท่านี้นะ ขอให้ท่านตรวจสอบก่อน โยกให้พอใจก่อน แล้วค่อยไปลงคาบเดี่ยวนะครับ อ่ะเราก็มาดูมาไล่ดู อ่า มาดูตัวเลือกนะครับ ถ้าเราจะแสดงข้อมูลมาดูว่า เอ๊ะวิชาคาบคู่เนี่ยมีคาบเหลืออยู่ไหม ก็ติ๊กที่คาบคู่แล้วก็คาบเหลือคลิกอ่าไม่มีแล้วนะครับคาบคู่ไม่เหลือละ อ่า เราก็แสดงว่าลงในตารางหมดละแต่คราวนี้เราก็มาไล่ดู อ่าว่ามันเหมาะสมไหม ลงไปอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ แต่อย่างเนี้ย มันลงอย่างเงี้ยเหมาะสมไหม ถ้าเราว่าเขียนว่า โอเคดีแล้วครับผ่านไปก่อน เห็นไหมครับนี่คือการลงคาบอัตโนมัติเนาะ ครูคนนี้ ดูครูที่สอนคาบคู่นะครับเราก็เลื่อนดู คาบที่สุ่มมาให้ก็จะ หน้าตาประมาณนี้นะครับ โอเคถ้าดีแล้วสมมุติว่าดีแล้ว ก็คลิกลงคาบเดี่ยว โปรแกรมก็จะสุ่มลงคาบเดี่ยวให้นะครับสุ่มอีกทีดิ เมื่อเราคลิกลงไปแล้วโปรแกรมก็จะ สุ่มลงให้ สุดท้ายนะครับข้อมูลที่ปรากฏอยู่ตรงนี้จะเป็นข้อมูล ที่ยังลงไม่ได้นะครับที่ยังลงไม่ได้จะปรากฏอยู่ตรงนี้ เราก็มาดู คลิกดูซิ วิชาอะไรบ้างที่ยังลงไม่ได้นะครับ อาสวะเนี่ยหนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งทับหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่หนึ่งทับหนึ่งหนึ่งทับสามวิชา พอพานสองหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ยังลงไม่ได้ เอ๊ะทำไมลงไม่ได้ อ่าสาเหตุที่ยังลงไม่ได้ อ่าเรา ก็มาเลือกลงด้วยมือนะครับคลิก คลิกเลือกวิชาปั๊บ ชั้นเรียนนั้นก็จะปรากฏขึ้นแถบบน ครูก็ปรากฏขึ้นแถบที่สองนะครับเราก็มาไล่ดูว่าอ้าวครูคนเนี้ย วิชานี้ห้องนี้หนึ่งทับสามลงคาบไหนไม่ได้ลงคาบนี้ไม่ได้ อ่าเอาเมาส์มาชี้ดูซิ ลงได้ไหม รู้ได้ไงว่าลงได้หรือไม่ได้นะครับก็มาดูที่ รายการตรงนี้นะครับ ชั้นเรียนอาจารย์ห้องปฏิบัติการถ้าขึ้นเป็นสีเขียวพร้อมกันสามแสดงว่าลงได้คลิกขวาเลยครับลงวิชาเรียนเห็นไหมครับ อ่าวิชาเมื่อกี้ลงได้แล้วเรียบร้อย ต่อไปรายการต่อไป อ่า วิชาเสริมทักษะมสาม สองทับสามอ่าเมาส์มาชี้เป็นไงครับสีเขียวไหมเขียวไหม เขียวหมดเลยเห็นไหมครับแต่ว่าลงได้คลิกขวาเลยครับลงเลย ชวบเห็นไหมครับ ลงได้แล้ว สี่ทับหนึ่งอ่า ข้ามไหน นักเรียนว่างวันพุธ แต่ครูคนเนี้ยวันพุธไม่ว่าง เพราะครูคนนี้ไปสอนลูกเสือนะครับ อ่า ตกลงว่าครูคนนี้ไปสอนลูกเสือไหม ถ้าโดยอนุโลมว่าใครสอนม.ปลายไม่ต้องสอนลูกเสือก็ได้เราก็ลบลูกเสือออกครับคลิกขวานะครับคลิกขวาลบ อ่าลบ แน่ใจไหมลูกเพ่ จะลบแน่เหรอ อ่าใช้ภาษากวนไม่เบานะครับ คลิกปุ่มตกลงลบออก เมาส์มาชี้เป็นไงครับ สามเขียวลงได้คลิกขวาลงวิชาเห็นไหมครับ ลงได้ละ อ่าวิชาอะไรสี่ทับสอง สี่ทับสอง ก็เหมือนเดิมครับคล้ายๆกัน ก็หาทางลงนะครับหาทางลงให้เขา อ่าอย่างวิชาเนี้ยหาทางลง อ่าซึ่งรายละเอียดของการหาทางลงเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับตอนนี้ให้เห็นกันว่า รูปแบบ การลงแบบอัตโนมัติเป็นอย่างไรนะครับก็คือคลิกปุ่มลงคาบคู่ลงคาบเดี่ยว นะครับส่วนรายการอื่นๆก็ คลิก แล้วก็ เอาเมาส์มาชี้ ในช่องที่จะลง อ่า รายละเอียดเพิ่มเติมไว้ดูคลิปถัดไปนะครับ ตอนนี้ให้เรารู้กันว่า ลงอัตโนมัติคือ สอง ปุ่มนี้นะครับ ไว้เจอคลิปต่อไปครับ